อ้ายตกใจ
คน เอวเอวเอวไปเอวโยก โยก เออเข้ามากระโดดไงโยก
โย
ไปทุกคน
โย
ไป ไป ไปมันไปไหนแล้วเนี่ยไป ไปยาวไปยาวไป มีด่าตรงนี้ด้วยเอวโย โยเดี๋ยวตรงนี้น้อยใจตรงนั้นกระโดดเยอะแล้วตรงนี้
ตรงนั้นน้อยใจ
เดี๋ยวน้อยใจเดี๋ยวน้อยใจเอว โย เอวไป
พอ พอแล้วมั้งพอได้แล้วมั้งพอได้แล้ว
ไป พอแล้วเหรอ
พอได้แล้วพอได้แล้ว
ไปเอวเอว เอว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  เธอ เธอว่าแถวเขาสิเธอ ไป ไป เอว เก็บผีจะไม่น่ากลัวต่อไปวิเธอทำไมคนสองคนนั้นเขาโยกมันจังเลยอยากโยกมาก ไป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 
เขาว่าเราจะเสียน้ำเพราะเหงื่อนี่แหละ
อ้าวมีการถอยหลังด้วย
เอาไม่มีถอยหลังด้วยเหรอ
พี่กี้มีถอยหลังด้วย พี่นางรำพี่ไม่เต้นเอเอลกับเขาเหรอ
โอเคถอยหลังจริงด้วย
ไปเอวเอวเอวโยเอวไปอ่ะไม่กระโดดแล้วเหรอเหนื่อยแล้วเหรอ
<laughs> อ้าว
อันนี้ศพกูเหรอกูตายแล้วเหรอ
อ้าวศพเขานี่